มารถฉี่ใส่ถ้วยได้ เราก็เลยซื้อกระบอกฉี่มาใส่
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันใสๆมันจะสังเกตง่าย
อ่าฮะ
พอฉี่มายาที่หมอให้กินปุ๊บแล้วเรากินน้ำสับปะรดกับมะนาวปั่น
ค่ะ
มันเป็นทรายเห็นไปก้นกระบอก
อ่าฮะ
เห็นชัดมาก เราก็เลยโอเค
ค่ะ
เก็บทำความสะอาดล้างตัวนี้เอาไว้ใช้ตลอด
อือฮึ
แล้วพอหลังจากที่กินตัวนี้ปุ๊บโอ้คราบไขมันมายังไง
เห็นไหมคะเห็นชัดใช่ไหมนี่เรียม
เห็นขึ้นมาเลยเป็นคราบขาว
โอ
เอ้ย
้
ปกติไม่มี
อ่า
มายังไงเนี่ย แล้วผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมแล้วคลุมผ้าอย่างเงี้ย ไม่ได้เจอน้ำมันไม่ได้ทำกับข้าวอ่ะ
ค่ะ
ผมฉันมันได้ยังไง
อ่า
ก็ถึงได้งงกันเอามือเสยไปเนี่ยปุ๊บจะอาบน้ำละหมาดเนี่ยปุ๊บมือแช่น้ำเอ้าทำไมโดนน้ำมันที่ไหนมา เสยหัวเอ้าเป็นอีกแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลย ก็ มากลับมาดูอีกทีอ๋อเขาขับออกเส้นทางทางเหงื่อทาง
ใช่ค่ะใช่
แล้วเหงื่อเยอะมาก
ค่ะ
เสื้อเนี่ยใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฉ่ำแล้วหลานมาทีจะจับหลังเราก่อนโต๊ะไปอาบน้ำมาเหรอ
ค่ะ <laughs>
แต่ก็ได้เหงื่อก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าทำให้เราขับมา
ค่ะ ค่ะที่อาจารย์บอกว่ามันจะขับทางสามทางปัสสาวะอุจจาระแล้วก็รูขุมขน
ใช่
ค่ะสามทางบางคนถ้าเกิดว่าขับไม่ทันคือจะอาเจียน
นี่ อ๋อนี่ไม่มีอะไรโล่งดีมาก
ค่ะ อ่าถ้าเกิดว่าดื่มน้ำไม่ถึงมันแปลว่าขับไม่ทันเขาจะต้องเอาออกนะคะคือการอาเจียนออก
อืม อือฮึ ยังไงก็ต้องดันออก
ใช่ถูกต้องค่ะ
พอดีที่บ้านนะมีขวดน้ำร้อนน่ะเป็นลิตรนะ
อืม
ต้มน้ำแล้วก็ใส่เอาไว้ กินวันละ3
ค่ะ
ขวดลิตร
ค่ะ
เดี๋ยวพอต้มจากตรงนั้นเดือดเสร็จแล้วมาเทนี่ไอ้ขวดนี้มันร้อนนานถึง2
ค่ะ
วัน เราก็เท่ากับเราได้กินน้ำอุ่นทั้งวัน
อืม
เสร็จแล้วก็เทถ่ายใส่ในขวดเล็กกินง่ายๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งวัน
อืม
เดี๋ยวก็ซดเดี๋ยวก็ซดแล้วบอกอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวนะเออไม่ต้องยุ่งกับฉันฉันจะกิน <laughs> หิวน้ำบอกลูกเนี้ยแค่นั้นคือเราได้กินน้ำยังสบายใจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บางทีก็เอาใบเตย
เนี่ย สังเกต สังเกตตัวเองทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่เราจับจุดตัวเองว่ามีอะไรที่เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
อือฮึ เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
จริงไหมจริงไหมจริงไหม
อืม
เทสทุกอย่างจนเชื่อมั่นแล้วตอนนี้ว่า ไม่งั้นเราจะไม่กล้าบอกกับเพื่อนเราว่า
อือฮึ
อย่างนี้ เพราะว่าเพื่อนเขาก็อยากจะให้ลูกเขาได้ทานด้วยเพราะขับไขมันเขาก็อ้วนอ้วนมากอ้วนกว่าเราเยอะเลย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
80 กว่าโลเกือบ 90 โล
อือฮึ อือฮึ
แล้วเราหายไปน้ำหนักเราหายไปอ่ะ
อือฮึ
จาก 85เหลือ60แต่ตอนนี้น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วพวกกินได้
ค่ะ <laughs> กินได้มีความสุข
68 กิโลแล้ว
อ่า
จาก 62 กิโลไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ หน้าตาก็สดใสด้วย
เอาให้หาย
<laughs>